สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนำความรู้สาระดีๆ มามอบให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ มาพร้อมกับรถจักรยานยนต์ครับ อันนี้เป็นเจ้ายามาฮ่าฟินนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะมาทำการติดตั้งนะครับ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้าเจ้ายามาฮ่าฟินนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆนะครับก็คงจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์สมัยใหม่ๆนะครับที่ออกมานะครับ ก็จะมีไฟหน้านะครับที่ติดตลอดเลยนะครับ ไม่สามารถเปิดปิดสวิตช์ได้นะครับ จะมีแค่สวิตช์ไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆเลย จะนำสวิตช์นะครับ เปิดปิดไฟหน้านะครับ มาติดตั้งให้กับเจ้ายามาฮ่าฟิน เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะรีวิวเจ้าสวิตช์ เปิดปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็จะมาทำการติดตั้งนะครับ เจ้าสวิตช์ไฟหน้าให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ อย่างไรนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้ทำการ นี่นะครับนำเจ้าสวิตช์ไฟนะครับ ที่วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะนำมาติดตั้งนะครับ ให้เจ้าจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับ ซึ่งเจ้าจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็จะมีแค่สวิตช์เปิดปิดอะไรนะครับ เป็นไฟสูงและไฟต่ำแค่นี้นะครับสองสเต็ปแค่นี้นะครับ แต่มันไม่สามารถ ปิดไฟหน้าได้นะครับ ก็คือเมื่อเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ไฟหน้าก็จะติดนะครับ ก็จะติดไปตลอดเวลานะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับทำให้อายุการใช้งานนะครับ ของหลอดไฟหน้านะครับ มีอายุการใช้งานที่สั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ช่างประปาต้องการติดสวิตช์ไฟหน้านะครับ เพราะว่า ลักษณะ นี่นะครับ ชุดครอบไฟหน้านี่ครับ เวลาหลอดไฟขาดนะครับ เราก็จะต้องแงะออกนะครับ จะทำให้พลาสติกนะครับ บริเวณด้านหน้านี้นะครับ หลวมคอนได้ง่ายนะครับ แล้วยิ่งถ้ารถมีอายุการใช้งานนานๆนะครับ ก็จะทำให้พลาสติกนะครับ ที่เป็น ริมนะครับ ที่ล็อกอยู่บริเวณด้านในนี้นะครับ ตามขอบนี้นะครับ ก็จะกรอบและแตกนะครับทำให้เกิดการคลอนนะครับของระบบไฟหน้าได้นะครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ เลย หานะครับ เป็นสวิตช์ไฟนะครับของ ยามาฮ่านะครับ นี่นะครับที่ใส่กับเจ้ายามาฮ่าฟินได้นะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็สั่งซื้อมาจากแอปช้อปปิ้งนะครับ ในราคา สองร้ อยสามสิบ บาทนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะแกะให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าเจ้าสวิตช์ไฟในถุงนี้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ทำการแกะเจ้าสวิตช์ไฟออกมาจากถุงเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะมา ทำให้เพื่อนๆชมนะครับ อันนี้ก็ถ้าเขาเรียกนะครับ ก็เป็นลักษณะสวิตช์เปิดปิดไฟหน้า สาม สเต็ปนะครับ ซึ่งของเดิมที่ติดรถนะครับ ก็จะมีแค่ไฟสูงและไฟต่ำนะครับ แต่ที่เพิ่มมาอีกสเต็ปหนึ่งก็คือสเต็ปปิดนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นจังหวะการกดนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟกะไฟต่ำนะครับ อีกสเต็ปหนึ่งก็จะเป็นไฟสูงนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถกดได้สามครั้งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะสวิตช์นะครับ ที่เราสามารถติดทดแทนเข้ากับสวิตช์เดิมได้เลยนะครับ โดยจะมีเป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะทำการถอดนะครับ เจ้าบริเวณเปลือกนะครับ ของรถนะครับ ด้านหน้านี้ออกนะครับ เพื่อทำการแกะสวิตช์ไฟตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะทำการเสียบสายนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะทำการถอดบริเวณชุดหน้าออกนะครับ โดยนี่นะครับ ที่ชุดหน้าเจ้ายามาฮ่าฟินนะครับ ก็จะมีเป็นน็อตนี่ครับ นี่ครับ ด้านบนจำนวนสองตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วที่แผงคอนี่นะครับ จะเป็นน็อตเล็กอย่างนี้ครับ บริเวณซ้ายขวานะครับจำนวนสองตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตพลาสติกสีดำนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาจำนวนสองตัวนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะแกะน็อตตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ จะทำการถอดชุดแผงหน้าออกก่อนนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้ทำการถอดนะครับ เจ้า สกรูเป็นหัวซี่แฉกแบบนี้นะครับสำหรับเจ้ายามาฮ่าฟินนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะสกรูพลาสติกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ วิธีการถอดสกรูพลาสติกนะครับ ก็เราก็ใช้ไขควงสี่แฉกนี่นะครับ นี่นะครับ ไขเข้ามานะครับ ให้มันยกสูงขึ้นมาระดับนี้นะครับ เจ้าลักษณะสกรูแบบนี้นะครับ จะไม่สามารถไขออกไปได้นะครับ เพื่อนๆยกสูงระดับนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือจับแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะสกรูนะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสกรูสีดำแบบสักครู่นี้ครับสี่ตัวนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ เป็นเกลียวปล่อยนะครับสองตัวนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็แกะออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการ งัดนะครับ เจ้าบริเวณชุดครอบตัวนี้ออกนะครับ เพื่อทำการถอดไฟหน้าออกแล้วก็เราจะถอดสวิตช์ออกครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ทำการแงะชุดครอบไฟหน้านะครับ ของเจ้ายามาฮ่าฟินออกนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะ เป็นลิ่มนะครับ ล็อกอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆนำเอามือแงะนะครับ จากทางด้านขวานะครับ แล้วก็ไล่ไปทางด้านซ้ายนะครับ ให้เพื่อนๆหาเป็นแผ่นพลาสติกครับ แข็งๆนะครับ สอดไปทางนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นนะครับ เจ้าชุดไฟหน้านี้ก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากหลุดมาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการถอดเจ้าขั้วสวิตช์ไฟออกนะครับ โดยการดึงออกไปตรงๆเลยนะครับ เจ้าชุดหน้านี้ก็จะหลุดออกไปนะครับ ตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ทำการถอด ชุดครอบไฟหน้าแล้วก็ไฟหน้าออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะขั้วไฟหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดึงออกไปตรงๆได้เลยนะครับ ชุดไฟหน้าทั้งหมดนะครับ ก็ จะหลุดออกมานะครับ เราก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เพื่อนๆก็มาดูที่หลังสวิตช์นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะขั้วแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการดึงออกมาได้เลยนะครับ ตรงๆนะครับ เจ้าขั้วนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการถอดเจ้าสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำออกแล้วนำตัวใหม่เข้าไปใส่ครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ทำการดึงเจ้าขั้วสวิตช์นะครับ ไฟสูงไฟต่ำออกนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะเงี่ยงแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการบีบนะครับ ให้สองเงี่ยงนี้อ้าออกนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ดึงออกมาได้ตรงๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ ทำการ นี่นะครับถอดเจ้าสวิตช์ไฟนะครับ สูงไฟต่ำนะครับ นี่ช่างประปาฉบับบ้านๆถอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เจ้าสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ก็จะมีเป็นเงี่ยงล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับใช้ ไขควงแบนๆก็ได้นะครับ สอดเข้าไปตรงชุดสีนะครับ ทางด้านในและด้านนอกนะครับ แล้วก็ค่อยๆแงะออกนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะนำเจ้าสวิตช์ตัวใหม่นี้นะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆซื้อมาใส่เข้าไปแทนนะครับ สำหรับวิธีการใส่สวิตช์ไฟนะครับ นี่นะครับสามสเต็ปนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆซื้อมานะครับ เราก็นำขั้วไฟเนี่ยครับ สอดเข้าไปทางรูด้านหน้านี้เลยครับ นี่นะครับ ที่เราถอดเจ้าสวิตช์ไปนะครับ แล้วก็ นำสวิตช์นะครับ ใส่เข้าไปลงไปกับเบ้าเดิมนะครับ โดยที่มันจะมีสลักล็อกด้านข้างนะครับ เหมือนของเดิมนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ทำการใส่สวิตช์นะครับ เข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะสวิตช์สามสเต็ปแบบนี้นะครับ อันนี้ไฟสูง อันนี้ไฟต่ำนะครับ แล้วก็อันนี้ปิดสวิตช์นะครับ ก็จะสามารถกดได้นี่ครับสามสเต็ปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับ สายไฟนะครับ ที่เราร้อยกลับมานะครับ อันนี้เป็นของสวิตช์ไฟนะครับ เราก็จะทำการใส่นะครับ เข้าไปกับสายเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะหลังจากเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำการเสียบนะครับ เจ้าโคมไฟหน้าเข้ากับหลอดไฟนะครับ แล้วเราจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้ทำการเก็บสายไฟนะครับ โดยเสียมยาวนะครับ เราก็ทำการพับนะครับ และเก็บซ่อนไว้ด้านในนะครับ พร้อมกับนำโคมไฟหน้านะครับ มาเสียบนะครับ กับขั้วไฟกลับคืนตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการทดลองก่อนนะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ปิดไฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ สตาร์ทเครื่องเจ้ายามาฮ่าฟินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เราอยู่ในโหมดปิดไฟหน้านะครับ นี้ไฟหน้าก็ดับนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเปิดเป็นลักษณะไฟต่ำนะครับ นี่นะครับ เปิดไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำก็ติดนะครับ แล้วก็อันนี้ เปิดไฟสูงนะครับ ไฟสูงก็ติดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นไปตามที่สวิตช์มันทำงานนะครับ นี่นะครับ ไฟต่ำแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ ก็สวิตช์ตัวนี้สามารถใช้งานควบคุมเจ้ายามาฮ่าฟินได้นะครับ
Okay.
หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะทำการประกอบกลับคืนไปก่อนนะครับ เจ้าชุด เฟรมด้านหน้านี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้ทำการยึดเฟรมนะครับ ชุดไฟหน้านี้นะครับ เข้ากับ ตัวรถเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นสลักนะครับ ก็ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ค่อยๆใส่นะครับ พร้อมกับ ยึดน็อตนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นน็อตพลาสติกนะครับจำนวนสี่ตัวนะครับ มีด้านบนและด้านล่างนะครับ แล้วก็มีลักษณะน็อตเหล็กแบบนี้อีกสองตัวนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ทำการติดตั้งคืนกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็สวิตช์ไฟนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะเข้าเบ้าเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเทสทดลองอีกครั้งนึงนะครับ หลังจากประกอบคืนไปแล้วว่ามันจะติดและใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ นี่นะครับ เราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ไฟนะครับ อยู่ในตำแหน่ง off นะครับ ก็คือปิดนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าก็จะไม่ติดนะครับ เราเปิดเป็นสวิตช์ ไฟต่ำนะครับ ก็ติดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อันนี้สวิตช์ไฟสูงนะครับ ก็ติดใช้งานได้นะครับ เปลี่ยนเป็นสวิตช์ไฟต่ำนะครับ แล้วก็ดับไฟนะครับ อันนี้นะครับก็สามารถใช้งานเปิดปิดได้เลยนะครับ เป็นว่าการติดตั้งครั้งนี้นะครับ เป็นการติดตั้งที่สมบูรณ์แบบนะครับ และก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีความสงสัยว่า ทำไมช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ถึงต้องทำการติดสวิตช์นะครับสำหรับเปิดปิดไฟหน้านะครับรถจักรยานยนต์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ มีการรณรงค์นะครับ ให้เปิดไฟนะครับ สวมหมวกกันน็อกนะครับ สำหรับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ นี่นะครับช่างประปานะครับ ก็จะมีไฟ Daytime Light Running นะครับ เวลาเรา ไขกุญแจนะครับ รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ส่วนมากจะมีไฟ Daytime Light Running อยู่แล้วนะครับสำหรับติดสว่างในเวลากลางวันนะครับ เราจึงไม่จำเป็นต้องเปิดไฟหน้านะครับ เพราะว่า เจ้ายามาฮ่าฟินนะครับ เป็นลักษณะหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะครับ ซึ่งมีการกินกระแสไฟค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็หลอดนะครับ มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าหลอดแท้นะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ สามร้อย บาทต่อหลอดนะครับ หรือว่าถ้าเราซื้อตามร้านอะไรนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็การแกะชุดหน้านี้ออกบ่อยๆนะครับ เวลาเสียนะครับสำหรับเพื่อนๆที่วิ่งตอนกลางวันบ่อยๆนะครับ ก็ แกะนะครับพลาสติกนะครับ เวลาเก่าๆแล้วนะครับพวกสลักล็อกต่างๆนี่ครับก็จะกรอบและแตกหักนะครับทำให้ชุดไฟหน้านี้คลอนนะครับ เราก็จะต้องทำการซื้อโคมไฟและก็เปลือกบริเวณด้านหน้านี้ใหม่นะครับ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ การที่เราติดตั้งสวิตช์นะครับ เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำการปิดไฟหน้าก็จะทำให้ยืดอายุ ของหลอดไฟหน้านะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อยๆนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการยืดอายุนะครับสำหรับชุดมัดไฟนะครับก็คือ generator นะครับที่ผลิตไฟนะครับของรถจักรยานยนต์นะครับ ก็จะทำการลดภาระในการผลิตนะครับ ก็จะทำให้ ชุดคอยมัดไฟนะครับ อาการร้อนจะน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้ไม่เสียง่ายนะครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนนะครับของสำหรับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีการเปิดไฟหน้าตลอดทั้งวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มาทำการติดตั้งสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าเจ้ายามาฮ่าฟินให้เพื่อนๆชมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ในครั้งหน้านะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะมาทำอะไรให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ